ติดตามสถานการณ์ จับกุมไหมครับ
ครับก็เรียนพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็ตามด้วยนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ และก็กองทัพบกนะครับ ได้มี นโยบายนะครับ และก็มีมาตรการในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดการลักลอบนำเข้ายาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ ราชอาณาจักรตระเวนชายแดนที่สองสามสี่นะครับ ก็ได้ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่นะครับ ในการ สืบสวนหาข่าวนะครับ ปราบปรามกลุ่มบุคคลที่ลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ ภายในราชอาณาจักรนะครับจนเมื่อวานนี้นะครับ เวลาประมาณหกโมง หกโมงเศษนะครับ ก็ได้รับแจ้งนะครับ จากสายข่าวที่เราได้เราได้วางไว้ตาม หมู่บ้านตามแนวชายแดนนะครับ ว่าจะมีการส่งมอบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเนี่ยยาบ้านะครับ เข้ามาในพื้นที่นะครับ จึงได้วางกำลังร่วมกันนะครับบูรณาการร่วมกันนะครับ จน ได้ตรวจยึดยาบ้าในครั้งนี้นะครับ บริเวณที่บ้าน พาลุกา นะครับจำนวน หกหมื่น เม็ดครั้งนี้ครับ ในทางฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ในจังหวัดมุกดาหารก็ยังไม่นิ่งนอนใจนะครับ ยังคงมีการ ลาดตระเวนทั้งทางเท้าทางรถจักรยานยนต์ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ การตั้งจุดตรวจจุดสกัดอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อป้องกันและปราบปรามการลักลอบนำเข้ายาเสพติด นะครับ ในห่วงนี้แล้วก็ห่วงต่อๆไปครับผมครับ